I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย คันว่าเจ้าได้ขึ้นขี่ช้างกังห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกา คันได้เป็นนายนาอย่ามาดใหญ่คันได้กินแกงไก่ต้ม อย่าลืมก้อยไก่กระป๋อมเด้อครับผม เป็นคำพังเพยชาวอีสานครับผม ขอกราบสวัสดีครับผม อยู่กับช่อง baoThongbai channel ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมา ชมวิธีการ เอาพระมา ประดิษฐานในวัด ป่ายาวกันครับผม เชิญรับชมกันเลยครับผมจากพระอาจารย์คำตัน ครับผม
ชาวบ้านคอนสายมีความยินดี ที่โยมพอ จ้อยบ่ เพิ่นกับคณะจากจันทบุรี ได้มาถวายพระนาคปกที่สวยสุดงดงาม เพื่อเป็น ถ้าเฮาได้ผิดพลาดต่อองค์พระเฮาขอขมาสกอนเด้อเอาว่าตามอาจารย์นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ รัตนัตเย ปมาเดนะ ดวารัตเย นกตัง สัพพังอปลาทัง ธรรมตุโนพันเต รัตนัตเย ปมาเดนะ ดวารัตเย นกตัง สัพพังอปลาทัง ธรรมตุโนพันเต รัตนัตเย ปมาเดนะ ดวารัตเย นกตัง สัพพังอปลาทัง ธรรมตุโนพันเต เอาขอขมาต่อเจ้าที่สถานวัดเพิ่นเด้อเอาว่าตามมหาเทเล ปมาเทนะ ทวารัตเย นะ กตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตเย นะ กตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตเย นะ กตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต โยมพ่อ เอาขึ้นไปพุ้นเลย อาจารย์เดช เอาขึ้นไปพุ้นเลย อ้าว สาธุพร้อมกันสามเทื่อดังๆ สาธุ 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 อ้าว รวยๆ นำกัน
ว้าว ว้าว